หมู่บ้านหอมเทียน อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เป็นหมู่บ้านทำเทียนหอมที่มีอายุยาวนานมาหลายปี วันนี้ผมมีโอกาสได้มาสัมผัสที่นี่ ร้านอาหารของที่นี่แค่มองก็รู้แล้วครับว่าเก่าแก่ขนาดไหน ผมขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปทางด้านในกัน ที่นี่เสียค่าเข้าคนละ หกสิบ บาท บรรยากาศด้านใน ขายของออกแนวลักษณะย้อนยุคไปในยุค เก้าสิบ แล้วก็การจัดร้าน ก็ยุค เก้าสิบ อีกเช่นกันนะครับเพื่อนๆ หมู่บ้านมีเทียนหลายหลากชนิด และของที่ระลึกมากมายให้เลือกชมกัน แล้วแต่ความชอบนะครับที่นี่มีการสอนทำเทียนหอมด้วยนะครับ บรรยากาศเงียบเหมาะแก่การทำเทียนมากเลย จุดสุดท้ายคือจุดชมวิว ที่มีธงชาติไทยปักไว้ขากลับเพื่อนๆอย่าลืมแวะเอาเทียนหอมกลับบ้านกันด้วยนะครับ